ไปดูเขาถ่ายละครเอ้ยเขาถ่าย MV กันค่ะ ทางนี้ค่ะ
น้ำหอม
ไปไหน
นั่นไงเป็นต้นมะขามน่ะไปหามะขามหน่อยกิน
โอ้ทุ่งนาสูงมากเลยอ่ะนี่มาเข้าช่องนี้เข้าช่องทุ่งนานี่โอ้โหสูงกว่าคนอีก ตายแล้ว ทำไม <laughs> โอ้ต้นข้าวแถวนี้มันอวบขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่มาก
โอ้แม่เจ้าอ่ะเจ้ามันเข้าไป โอ้โห ระวังตก โอ้โหทุ่งนานี่เขตชุมแพนะครับภูผาม่านนะ นาข้าวสวยมาก โอ้โห
สวยนะคะเนาะ
นี่โอ้โหมันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ประเทศไทย
ก็มันใหญ่ท่วมหัว
อันนี้ก็มันเขาบอกว่าข้าวเหนียวนะเนี่ยต้นใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่บ่
นี่กำลังออกรวงด้วย
สวยจังเลยอ่ะ
กำลังออกรวง
สวยค่ะทุ่งนาก็สวย สวยเหมือนต้นข้าวเลยเนาะ
กำลังออกรวงเลย
สวยมากเลย แล้วยืนถ่ายรูปกัน ที่นี่แหละ
อ๋อ
งาม
งดงามมากเลยค่ะ ดูภูเขาดิ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้หนูนาอยู่อยากอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ที่นี่มันสวยไม่มีใครไม่อยากอยู่ อยากอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวหาเงินสร้างบ้านที่นี่ก่อนนะคะ
อ้าวตกลงจะอยู่ที่นี่จะอยู่กกอก
อ๋ออยู่กกอกขอโทษหนูหมายถึงว่าที่นี่หมายถึงว่าเขตของอีสานเนาะ
กกอก ใช่
อีสานบ้านเฮา
ของอีสานค่ะหนูชอบค่ะ
ต้นข้าวสูงเท่าคนเลยดูสิ
สูงกว่าหนูอีกค่ะ
โอ้โห
ถ้าหนูลงไปนะคะ สูงมาก
ใช่ใช่มันสูงข้างหลังนู้นสูงกว่าข้างหลังสูงกว่า นะต้นสูงมาก
อุ้ยคุณทิ้งไปได้ไง
ไม่มันเป็นปุ๋ย
อ๋อ ให้เดินไปทางไหนโอ้ยแล้วนู่นน่ะมันเดินได้หรอ
เถียงนาเหรอ
ลงนาเหรอคะ
เอาเถียงนาอีกแล้วเหรอคะคุณพี่
<laughs> ก็นึกว่าเถียงนาตรงนั้น
คะ
อืมขนาด
ไม่ค่ะ
บ่อยากสิเว้าอ่ะ
เมื่อคำสิว่า
มัดคำสิเว้าอ้าย
<laughs>
พุ่นน่ะเถียงนาไปเป็นยังไปเมืองเถียงนากันไปยังไปเมืองวิวงามมีฟังผุนงาม
ไปเดินไปทางนู้นใช่ไหม ไป ด้านนู้นด้านนู้น วิวสวย
ไอ เอาเจ้ากะลบนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะอ้าย
นู่นลุงพลป้าแตน
นู่น
สมัยหนุ่มสาวนะก็กำลังแสดงกันอยู่นะฮะ เป็นฉากหนึ่งของ MV นะฮะฉากหนึ่งของ MV นะครับ
ไปค่ะ
เพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะ โอ้ภูเขาสวยมาก
ไปเดินเล่นกันค่ะงดงามมากเลย
โอ้นี่มีทีมงานมาเดินเล่นนาข้าวด้วย อ้าวมาจากไหนกันนะครับไปเก็บอะไรมาครับ
ไปเก็บรองเท้า
อ๋อรองเท้าพระเอกนางเอกเหรอ อ๋อไปลืม
รองเท้าร่วง
ไว้ที่นั่น โอ้นี่อันนี้กำลังออกรวงเลย เจเปิ้ลเอาแหมาเจเปิ้ลเอาแหมา
อุ้ย
เอาแหมาเอาแหมา
น่าลงไปว่ายน้ำเนาะว่ายได้
ไม่ต้องเอาแหมาหว่านแหเนี่ยเอาปลาไปลาบเนี่ย
เดี๋ยวเจเปิ้ล
ฮะ
จะ โอ้สวยมากเลยค่ะ
อยู่นะมา
จะทำอะไร
โดดเลยกระโดดเลย เฮ้ยอย่าที่จะแกล้งกันเฮ้ย เอาทำไมอย่างนั้นน่ะ เอา
หนูดึงไม่ทันอ่ะ
แล้วจะเอาเสื้อผ้าไหนเปลี่ยนอ่ะ
นางอยากเล่นดูสิไม่ใช่หนูนะ
เฮ้ย จริงๆอ่ะ
หนูไม่เกี่ยวนะ
ผมนึกว่าแกล้งกันนะเนี่ย
หนูไม่เกี่ยวนางอยากเล่น
แล้วแกว่ายน้ำเป็นไหมนั่นน่ะตายแล้ว เฮ้ยแล้วลงไปแล้วเสื้อผ้าคุณเอาที่ไหนเปลี่ยน
เดี๋ยวก็แห้งค่ะ
เดี๋ยวนั่งรถอีก
เดี๋ยวก็แห้ง
โอ้ยหาขัวมึงเลย
เจเปิ้ลอิจฉาอยากลงไปเล่นด้วย
จะลงไปเหรอ
อยากไม่อยาก หนูอยากเล่นด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีโป่งด้วย
อะไรลอย
ตีโป่งด้วย
อะไรลอยคะ
เฮ้ยมีหวกด้วยหวก เออมาขึ้นได้เหรอ
เย็นไหม มา เอามือมา
ให้แกขึ้นเองเดี๋ยวก็ตกไปพอดีแหละ
มาดูด้วยนะ
ก็พี่โจอย่าแกล้งหนูนะ
เฮ้ยไม่แก้หรอ
มาเร็วๆ
โอ้น้ำสะอาดดีวะ
น้ำสะอาดเหรอ
น้ำใส
อย่าแกล้งกันไม่ได้
<laughs>